ค่ะ อันนี้ อันนี้เราจะทำซอส Caviar นี่ไข่ปลาคาเวียร์ ทำซอสกินกับมันฝรั่ง อันนี้เป็น อ่านเอาเลยนะคะ ครีมมี่ นะคะ นี่คือส่วนผสม โอเค วันนี้ฝรั่งจะทำซอส Caviar ให้กิน กับชิปมันฝรั่ง เราครีมมี่ลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยไข่ปลา ดูใกล้ๆค่ะ ไข่ปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน ของกินเล่นค่ะ เย็นวันเสาร์ กินเล่นดูทีวีไปด้วย ตามด้วยหอมแดงซอย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดูเนื้อนะคะ อืม ค่ะ เย็นวันเสาร์หลังเลิกงานนะคะ ก็จะเป็นซอส Caviar นะคะ กินกับมันฝรั่ง นี่ค่ะ มันฝรั่ง อย่างนี้นะคะ ดูค่ะ อยากให้เพื่อนเห็นไข่ปลาคาเวียร์ แล้วเราก็ ก็กินนะคะ แบบนี้เลย เรียกดิบดิบ ดอบดอบ อืม อร่อยมากเลย อืม กินกับมันฝรั่งค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ โอ้ย วันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนานมาก เราได้เห็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์ <sighs> เกือบจะเดือนหนึ่ง ได้เห็นประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง รู้สึกดีมากๆเลยวันนี้ทุกๆคนจะรู้สึกดีมากที่ได้เห็นแสงอาทิตย์นะคะ <sighs> ถ่ายย้อนแสงที่ทำงานค่ะ อันนี้เสียงสัญญาณ เตือนอะไรก็ไม่รู้ในเรือ รถกำลังวิ่งออกจากเรือ ค่ะ พระอาทิตย์หลังเลิกงาน ดูท้องฟ้าสิคะ สวยงาม นู่นเราเห็นดวงจันทร์ด้วย ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถ มืดแล้วค่ะ ดูท้องฟ้าสิ สวยค่ะ สวยแบบ มืดๆ เงียบๆ เห็นดวงจันทร์ไหมคะ อันนี้เป็น ตะกันเฮียดหรือว่าอพาร์ตเมนต์เขาก็จะทำการประดับไฟ สวยงามอยู่ค่ะ